ตอบแทนพระคุณผู้ละโลกไปแล้วต้องทำอย่างไร การที่จะตอบแทนพระคุณท่านเหล่านั้นจะต้องทำอย่างไร หาทางเพิ่มบุญ ให้ท่านต้องทำอย่างไร ให้ทำอย่างที่เราตั้งใจมาทำบุญกันในวันนี้แต่ในการทำบุญ ให้ท่านก็มีองค์ประกอบคือ 1. ทรัพย์ ที่ทำบุญบริสุทธิ์ เราต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ที่จะมาทำบุญ ถ้าไม่มีทรัพย์ ถึงแม้มีใจก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร นี้เป็นข้อจำกัดขึ้นมาอีกแล้ว ฉะนั้นขณะที่เรายังมีเรี่ยวแรง ทำงานหาทรัพย์สินเงินทองอยู่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส สอนไว้ว่า ถ้ามีเรี่ยวมีแรงอย่างนี้ อุบาสกทั้งหลายขยันทำมาหากิน ส่วนที่ต้องกินต้องใช้ ก็ทำไปอีกส่วนหนึ่งก็ทำบุญ จะได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณ พ่อพระคุณแม่ พระคุณผู้มี คุณต่อเรา นี้เป็นองค์ประกอบว่าเราต้องมีทรัพย์จึงต้อง ทำในขณะที่ มีเรี่ยวมีแรงทำ และต้องหาทรัพย์ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยเรี่ยวแรงเราจริงๆไม่ได้คดโกงใครมานี่เป็นองค์ประกอบ ที่หนึ่ง สอง ผู้รับ ทานบริสุทธิ์ ต้องมี ผู้บริสุทธิ์ที่เป็นเหมือนเนื้อนาบุญที่ดีมารับทาน ที่เราบริจาค ผู้บริสุทธิ์สูงสุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ แต่ปัจจุบันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว พระอรหันต์ก็เข้า นิพพานมากแล้ว ที่ยังเหลืออยู่นี้ใครก็จะเป็นพระอรหันต์บ้างเราไม่ทราบ ก็ยังเหลือลูกๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ พระภิกษุสามเณรที่กำลัง ตั้งใจฝึกตัวเองอยู่ แม้ท่านยังไม่ได้หมดกิเลส เป็นพระอรหันต์แต่ว่าตั้งใจทำกิจ กำจัดกิเลสให้หมดไป วันหนึ่งข้างหน้าคงจะได้เป็นพระอรหันต์บ้าง จะช้าจะเร็วขอให้ท่านตั้งใจฝึก เถิดท่านเหล่านี้ เป็นเหมือนน้ำเนื้อนาบุญที่เราได้ทำบุญ แล้วเกิดบุญได้เต็มที่ ถ้ามีทรัพย์แต่ไม่มีผู้บริสุทธิ์เป็นเนื้อนาบุญให้ ทรัพย์นั้นก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นบุญกุศลส่งไปยังผู้ละโลก ได้มากเท่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าผู้ที่ละโลกไปแล้วในปรโลกไม่สามารถรับอะไร ที่เป็นชิ้นเป็นอัน ที่เป็นวัตถุได้นอกจากรับบุญซึ่งเป็นพลัง บริสุทธิ์ที่เกิดจากการทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญกุศลพวกเรา เขารับได้ในรูปอย่างนั้น เราเลยต้องรอพระภิกษุสามเณรที่ตั้งใจฝึกตัวเองให้หมดกิเลสมาเป็นเนื้อนาบุญให้ แม้ท่านยังไม่หมดกิเลส แต่ว่าตั้งใจฝึกตัวเอง ถ้ามีองค์ประกอบอย่างนี้ก็จะเป็นเนื้อนาบุญ ชั้นดีของโลกได้ หากมีพระภิกษุที่ตั้งใจฝึกตัวอย่างนี้มารับทานที่เราถวายบุญใหญ่ก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบุญที่เกิดขึ้นจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับ ความบริสุทธิ์ของพระภิกษุสามเณรที่มารับทานนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเคี่ยวเข็ญพระภิกษุสามเณรให้ตั้งใจศึกษา และปฏิบัติธรรมตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ ทรงสั่งให้มีการสอน ทางโลกมีการสอบอย่างไรทางธรรมก็มีการ สอบอย่างนั้นคือ ทุกวันขึ้น15ค่ำ และวันแรม15ค่ำเรียกกันว่าวันพระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกำหนดให้ภิกษุ สอบบท ส่วน ศีลของตัวเอง รวมทั้งทบทวนธรรมะที่ต้อง ตัวเองต้องปฏิบัติระหว่าง14วันที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรบ้างทบทวนกันอย่างนี้ตั้งแต่ ครั้งพระองค์ ยังทรงพระชนอยู่จนกระทั่งปรินิพพานผ่านมาแล้ว ตั้ง 2,546 ปี การสอบของพระภิกษุ ก็ยังกระทำ อยู่ ทุกกึ่งเดือน โดยมารวมกันประชุมในโบสถ์ มาฟังปาฏิโมกข์จากพระภิกษุที่เป็นตัวแทน สวด ปาฏิโมกข์ มาทบทวนดูว่าความประพฤติใน14วันนี้ ผ่าน หรือไม่ผ่าน มีความก้าวหน้าในการศึกษาด้านอื่นมากน้อยแค่ไหน รวมทั้ง รายงานผลการปฏิบัติธรรม รายงาน ของการคณะสงฆ์ ที่รับเอาไว้ ให้หมู่คณะรับทราบอย่างเป็นกิจจลักษณะ ฉะนั้นในวัน 15 ค่ำ หรือวันพระใหญ่ เป็นวันที่พระภิกษุผู้กำลังตั้งใจฝึกตัว บริสุทธิ์ในที่สุด ในรอบ 15 วัน